บทที่สี่ ถนอม แกช่วยเป็นธุระดูแลเด็กคนนี้ด้วย ตอนค่ำๆฉันกินข้าวแล้ว จึงค่อยพามาหาฉัน คุณหญิงพวงแขออกคำสั่งให้ถนอมรับหน้าที่เอาตัววรุณไปดูแล ซึ่งหล่อนก็ทำตามคำสั่งทันที สะกิดวรุณพลางพยักพเยิดให้เดินตามออกมาจากห้องนั้น ผ่านห้องใหญ่ๆอีกสองสามห้อง ซึ่งเปิดประตูไว้ มองเห็นได้ว่าทุกห้องกว้างขวาง จัดประดับประดาอย่างสวยงาม ล้วนแต่สิ่งที่ทำให้เด็กหญิงกำพร้าจากจังหวัดลพบุรีไม่เคยได้พบเห็นมาแต่ก่อนเลย การศึกษาชั้นมัธยมที่ได้รับมาช่วยทำให้วรุณโง่น้อยกว่าคนที่ไม่เคยเล่าเรียนเท่านั้นเอง รู้จากหนังสือตำราไม่เหมือนได้มาเห็นกับตา เมื่อเล็กๆ คุณแม่ยุพาเคยพามากรุงเทพประมาณสองครั้ง แต่ก็จำอะไรไม่ได้เลย ตอนเติบโตมีอายุย่างเข้าสู่วัยรุ่นนี้ ไม่มีใครสนใจจะพาเข้ามากรุงเทพ ฉะนั้นไม่ว่าได้เห็นอะไรเข้า มันก็ดูแปลกประหลาดและน่าทึ่งไปเสียทั้งนั้น บ้านคุณพ่อประหลัดที่ลพบุรีช่างแตกต่างกับบ้านนี้ราวฟ้ากับดิน บ้านนั้นทั้งบ้านมีห้องเพียงสองห้องเล็กๆ มีเฉลียงสำหรับแขก มีชานยื่นไปครัวกับห้องน้ำ กลางคืนมีมุ้งกางนอนเต็มไปทุกห้อง แม้แต่ที่เฉลียงบางครั้งก็เคยเป็นที่นอนของบุคคลในครอบครัว แต่ที่บ้านหรือตึกเก่าแก่หลังนี้ เฉพาะชั้นล่างที่วรุณได้เห็นอย่างผิวเผินก็มากกว่าสามห้อง มิหนำซ้ำแต่ละห้องใหญ่กว่าบ้านคุณพ่อประหลัดทั้งหลัง และที่แปลกกว่าคือ ไม่มีอะไรแสดงว่าจะเป็นที่นอนของคนในบ้านด้วย ถ้าเช่นนั้นเขานอนกันที่ไหน วรุณอดคิดไม่ได้ และอีกสักครู่เด็กกำพร้าก็เข้าใจ เพราะถนอมเดินนำหน้าพาลงจากตึกใหญ่ทางบันไดหลังไปสู่เรือนไม้ที่ปลูกเหมือนแถวยาว มีห้องหลายห้อง มีผ้าผ่อนตากอยู่ตามลูกกรงอย่างไม่มีระเบียบ แสดงว่านั่นเป็นเรือนสำหรับคนใช้ในบ้านพักอาศัย หญิงวัยสามสิบ รูปร่างผอม นั่งอยู่ระเบียงหน้าเรือนพัก มือกำลังเจียนอ้อยอยู่ ชะเง้อมองดูตั้งแต่ถนอมนำหน้าพาเด็กหญิงหน้าใหม่เดินลงบันไดตึกมาแล้ว พอมาถึงในระยะใกล้หล่อนร้องถามว่า ใครวะหนอม ถนอมใช้หางตาชำเลืองมาทางวรุณแวบหนึ่ง ก่อนจะตอบว่า เด็กมาจากบ้านนอก คุณนายราตรีแกเอามาฝากให้ท่าน แกคงจะเข้าใจผิด ยังไงของแกก็ไม่รู้ ท่านว่าท่านอยากได้คนละอย่าง ท่านว่าท่านอยากได้คนอย่างคุณสบาย พูดยังไม่ทันจบความ หญิงนั้นก็มองดูวรุณ ตั้งแต่หัวจนถึงเท้า พูดเยาะๆว่า นี่หรือ คนอย่างคุณสบาย ก็ถึงว่าเถอะ แกไปคว้าเอาเด็กนี่มาให้ท่าน จะไม่เอาก็ไม่ได้ ก็เลยต้องเอาไว้ ถนอมตอบ ก้าวขึ้นบันไดเรือนคนใช้ พลางหันมาบอกวรุณว่า ขึ้นมาสิ มาอยู่ที่นี่ก่อน ยังไม่รู้เลยว่าจะให้แกนอนที่ไหนดี เสื้อผ้าข้าวของแกอยู่ที่ไหนล่ะ เหลียวมองมาหาดู ปรากฏว่าวรุณมีอะไรติดตัวมาด้วย ไม่มีมาเลยหรือ มีจ้า วางอยู่ข้างประตูข้างบน หนูลืมเอาลงมาด้วย นั่งลงที่เฉลียงแล้ว วรุณกับลุก ตาลีตาลานจะวิ่งขึ้นไปเอาห่อผ้า อย่าขึ้นไปเลย บนโน้นจะขึ้นไปเดินพลุกพล่านไม่ได้ แกยิ่งเซ่อซ่า มาจากบ้านนอกคอกนาอยู่ด้วย เดี๋ยวจะไปเดินชนข้าวของแพงๆของท่านเข้า ฉันจะเอาลงมาให้เอง นั่งอยู่นี่แหละ อย่าไปไหนนะ กำชับ ถนอม กำชับแล้ว ถนอมก็เดินไปเที่ยวเปิดห้องโน้นห้องนี้ดู พลางบ่นดังๆว่า ไม่รู้ว่าจะให้อยู่กับใคร เขาก็อยู่กันห้องละสองคนแล้ว ผู้คนมากมาย เดินแทบจะชนกันตาย ท่านจะรับไว้ทำไมก็ไม่รู้ ส่งกลับไปบ้านนอกเสียก็สิ้นเรื่อง หญิงที่นั่งเจียนอ้อยบ่นพึมพำ คนบ้านนอกคอกนาจะเอามาทำอะไรได้ มองมาทางวรุณ ซึ่งนั่งฟังหูผึ่งด้วยสายตาดูแคลน ไม่ได้แค่ละอองขี้ตีนของคุณสบาย นี่ถั่วเรือน นี่ถูเรือนเป็นหรือเปล่าเรานะ คำหยาบที่เปรียบเทียบเป็นเชิงดูหมิ่นว่าไม่ได้แค่ละอองตีนของหญิงที่ชื่อสบาย ผสมกับความผิดหวังในเรื่องที่ถูกคุณนายราตรีหลอกลวงเอาตัวมาว่าจะอุปการะให้เล่าเรียนต่อ เป็นอารมณ์ขุ่นรองพื้นอยู่แล้ว ทำให้เด็กกำพร้าถูกพามาจากลพบุรีเดือดปุดๆอยู่ในใจ นึกว่าชาวกรุงเทพ ชาวเมืองหลวง เขาจะมีอัธยาศัยใจคอดีกันทั่วไป ครั้นมาเห็นแล้ว มันก็เครือเครือกับแม่แก่ๆของอาวนีในเรื่องปากคอไม่น่าฟัง หน้าเผือด ทำเป็นไม่ได้ยินคำถามนั้นเสีย แม่ชุ่มเขาถามทำไมไม่ตอบเขาล่ะไม่ได้ยินหรือ ถนอมต่อว่าทั้งๆที่ตัวก็เป็นคนใช้เขาใช่ว่าจะวิเศษมาจากไหน อ๋อชื่อชุ่ม ดีล่ะจะตอบให้ชุ่มใจทีเดียวไม่รู้จักอะไร วรุณนึกในใจทำหน้าเด๋อเงอะงะ ถามหนูเหรอ ไม่รู้นี่ นึกว่าถามคนอื่น เห็นใช้แทนคำแทนชื่อว่าเราเราหนูก็เลย หนูไม่ใช่เราก็เลยเฉย เลือนนะหรือถูไม่เป็นหรอก ถนอมทำหน้าชอบกล มองดูแม่ครัวของหวานซึ่งผอมเหมือนไม้เสียบปลาย่าง เห็นทำท่าทางอย่างกับถูกพ่นด้วยยานัดฉุนกึกขึ้นมา วางใบตองที่กำลังเจียนแปะลงกับพื้น เออแน่ ฟังมันว่าปากจัดซะด้วยถ้าไม่ใช้เราจะให้ใช้เองงั้นหรือ ก็ได้ให้มันรู้ไปว่าพวกบางกอกมันดูถูกดูแคลนคนตั้งแต่ยังไม่รู้จักหัวนอนปลายตีนโดยเฉพาะคนบ้านใหญ่ๆอย่างบ้านคุณหญิงพวงแข ชะ แกอวดดีขึ้นมา แกอวดดีมาขึ้นมันขึ้นมึงกับข้าอีเด็กเมื่อวานซืนหนอมแกฟังไว้เป็นพยานนะฉันจะขึ้นไปกราบเรียนท่านน้อยพอเข้ามาไม่ถึงอึดใจฝนยังไม่ทันชะรอยตีนทำตีฝีปากเดี๋ยว เงื้อเงื้อมีดบางที่ใช้เจียนอ้อยแร่เข้าไปถนอมโดดเข้าฉุดไว้เสียงของชุ่มดังผิดกว่า เสียงของชุ่มดังผิดกว่าตัวแปร่นขึ้น ทำให้คนในบ้านที่ทำงานอยู่ใกล้ๆในบริเวณเรือนแถวนั้นทิ้งงานออกมาดูเห็นภาพถนอมกำลังกั้นกลางส่วนเด็กหญิงแปลกหน้าคนนั้นถอยกรูดไปจนติดฝาห้อง ถ้าเราจะต้องอยู่ที่นี่ไม่มีทางไปแล้วก็ต้องเคารพนับถือผู้ใหญ่ รู้ไหม ถนอมเปลี่ยนใช้คำเรียกชื่อว่าเราทันทีเพราะกลัวถูกเล่นงานอย่างเดียวกับชุ่ม ท่านรู้เข้าท่านจะไม่ให้อยู่แล้วเราจะไปอยู่ที่ไหน นาก็รู้นี่ ว่าหนูไม่อยากอยู่ที่นี่ดูถูกคนจนเกินไปเห็นหนูเป็นเด็กบ้านนอกมาจากบ้านนอกเลยดูถูกมองหนูตั้งแต่หัวตลอดตีนเห็นหนูแถมมาว่าหนูไม่ได้ละอองตีนคนอื่น ผู้ใหญ่ที่ดีเขาไม่ดูถูกคนง่ายๆ ดูแต่ท่านข้างบนยังไม่ดูถูกหนูเลยอย่างน้อยหนูก็เป็นลูกเลี้ยงปลัดอำเภอนะจะบอกให้ท่านรู้เข้าก็ยิ่งดีท่านจะรู้ว่าคนใช้ในบ้านท่านบ้านใหญ่ๆไม่มีกิริยามารยาท หนูไม่ได้มาเป็นคนใช้ หนูถูกหลอกว่าจะให้มาเรียนหนังสือหนูถึงมา ถ้ารู้ว่าจ้อง ถ้ารู้ว่าโดนต้ม จ้างก็ไม่มานั่งให้เป็นขี้ปาก ไม่เอาละ หนูไปดีกว่า หนูไม่อยู่ละ ทำท่าจะไปอีกแล้ว ถนอมคว้าแขนฉุดไว้ จะไปไหน หล่อนว่า ทำเป็นปากเก่งไป เราเป็นเด็กอายุน้อยกว่า ก็ต้องลงเขาสิ หนูจะไปหาตำรวจ ให้เขาส่งตัวหนูกลับบ้าน จะเล่าให้เขาฟังให้หมดว่า คุณนายราตรีสมคบกับแม่เลี้ยงหลอกลวงมา หรือไม่ก็ไปหาหนังสือพิมพ์ วรุณตอบอย่างฉาดฉาน ถ้าผู้ใหญ่ใจดีไม่ร้ารานเด็กก่อน หนูก็จะลงให้ จะให้กราบไหว้ เรียกพี่ป้าน้าอา หนูทำได้ทั้งนั้น แต่นี่ก็ได้ยินกันแล้ว พอมาถึงยังไม่ทันรู้ว่าอะไรเป็นอะไร พอมารู้ว่ามาจากบ้านนอก เขาก็ใส่หนูโครมโครม มันอย่างโง้น มันอย่างนี้ ใครจะอยากอยู่เป็นขี้ปาก คนทำสวน คนขับรถ คนซักรีด ตลอดจนแม่ครัวปิ่น ซึ่งยืนดูเหตุการณ์อยู่ห่างๆ พากันยิ้มอย่างขบขัน ที่แม่ชุ่มถูกเด็กว่าเอาว่าเอา พอขึ้นชื่อว่าแม่ชุ่มคนนี้แล้ว หล่อนถือว่าเป็นคนของคุณแวว ซึ่งเจ้าของบ้านเรียกนา หล่อนเที่ยวร้ารานเขาหมดทุกคน ยกเว้นคุณแวว จนเขาพากันชังน้ำหน้า ชังปากช่างค่อนช่างแคะ ช่างอิจฉาริษยาของหล่อน ฉะนั้นเมื่อได้มาเห็นทะเลาะเป็นปากเป็นเสียงกับเด็กรุ่นสาวหน้าใหม่ ทุกคนก็พากันเอาใจช่วยอีกฝ่ายหนึ่ง สมน้ำหน้าสาแก่ใจอีกฝ่ายหนึ่ง ส่วนแม่ชุ่มก็โกรธจนน้ำหูน้ำตาไหล ทิ้งมีดเดินตัวสั่นขึ้นไปบนตึก คงจะไปฟ้องคุณแวว ใครคนหนึ่งมองตามหล่อนไปอย่างปลงอนิจจัง ปารภดังๆ งั้นสิ เขาใส่ปลอกคอของคุณแววนี่ ยายปิ่นพลอยเพิ่มเติมก่อนจะร้องเตือนเด็กหญิงว่า อย่าไปเอาใจใส่กับคนไม่เต็มเต็งพันนั้นเลยหนูเอ้ย ลูกผู้หญิงจะเที่ยวเร่ร่อนไปมันไม่ดี นี่ยายไม่ได้พูดดูถูกนะ พูดกันตรงๆ ได้อยู่ที่นี่กับท่านก็ดีแล้ว หนอมทิ้งไว้ให้เขาอยู่กับฉันก็ได้ แกจะทำอะไรก็ไปทำเถอะไป มานี่มาหนู มานั่งคุยกันในครัวกับยาย ถนอมปล่อยมือ มองดูหน้า เห็นวรุณค่อยคลายพยศ ไปอยู่กับยายปิ่นเขา ฝากไว้ก่อนนะป้า ยังไม่เห็นรู้จะให้นอน ยังไม่รู้จะให้นอนให้อยู่ที่ไหนเลย เกิดเรื่องซะแล้ว ค่ำๆค่อยคิดกันใหม่เถอะ ไม่มีที่จะนอนจะให้เข้าไปอยู่ในห้องฉันก่อนก็ได้ แม่ครัวว่ามองดูเด็กวรุณที่เดินเข้ามาหา แกพยักหน้าชวนให้เข้าไปอยู่ในครัว นั่งลงสิ ที่นั่นแหละ พยักไปที่มานั่งยาว ครับที่อยู่ได้ ครับใจอยู่ยาก แกว่า ครัวของที่นี่มันช่างใหญ่โต สมกับเป็นครัวของบ้านผู้ลากมากดีเสียจริงๆ กว้างยาวเท่าๆกับห้องนอนของคุณพ่อปลัดอำเภอสองห้องต่อกัน หน้าต่าง ประตู กรุมุงลวดกันแมลงวัน ด้านหนึ่งเป็นเตา ก่อด้วยซีเมนต์ห้าหกเตา ยาวเต็มทั้งด้าน อีกด้านหนึ่งเป็นตู้ทึบ ตู้กับข้าว ตู้วางถ้วยชาม หม้อกระทะ จานชาม ช่างมากมาย หลายขนาด หลายชนิด กลางห้องเป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมยาวผืนผ้า มีม้ายาวสำหรับนั่งสองด้าน บนโต๊ะมีผักปลา อาหารสดวางอยู่เต็ม มีหญิงอายุประมาณยี่สิบปี นั่งเลือกต้นหอมผักชีอยู่คนหนึ่ง เมื่อวรุณเข้าไป สังเกตว่าคนทำครัวที่นี่เขายืนทำครัว ไม่นั่งทำกับพื้น เหมือนครัวบ้านใหญ่ๆ บางทีบ้านที่เคยเห็นจากลพบุรี หนูชื่ออะไร เสียงยายปิ่นถาม วรุณจ้ะ เด็กกำพร้าตอบเบาๆ ยายจะให้หนูช่วยทำอะไรบ้างก็ได้ ทำอะไรได้บ้างล่ะ ยายปิ่นหันมาย้อนถาม แต่สีหน้าแสดงว่าพอใจในความมีแก่ใจ เด็กที่รู้จักถามผู้ใหญ่ว่าจะให้ตัวช่วยทำอะไรบ้างไหม คงไม่ใช่เด็กขี้เกียจ แต่แล้วก็ตอบเสียเองว่า อย่าเลย นั่งดูเฉยๆเถอะ รู้หรือยังว่าท่านจะให้ทำหน้าที่อะไร ไม่ทราบจ้ะ วรุณตอบ รู้จักใช้คำว่าไม่ทราบ เวลาตอบกับผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ ยายปิ่นนึกก่อนจะถามอีกว่า เมื่อกี้บอกว่าชื่ออรุณเหรอ ไม่ใช่จ้ะ หนูชื่อวรุณ วรุณที่แปลว่าฝนน่ะ ยายปิ่นทำหน้างง มองสบตากับหญิงสาวที่เป็นผู้ช่วยแม่ครัว ไม่เคยได้ยินใครชื่อวรุณ วรุณแปลว่าฝน ทำไมจะชื่อฝนเสียเลยไม่ดีหรือ แม่ฝนเรียกง่ายดี แกบ่น พลางหันไปคนอาหารในหม้อที่ตั้งไว้อยู่บนเตา ผู้ช่วยแม่ครัวซึ่งได้แต่ใช้สายตามองและไม่ได้พูดอะไรเลยนั้น หัวเราะออกมากากใหญ่ ยายปิ่นหันมามอง หัวเราะอะไร อยู่ดีๆก็หัวเราะออกมา ระวังน้ำลายจะกระเด็นลงไปในผักอย่าแม่มหาจำเริญ ไม่เป็นไรป้า ประเดี๋ยวก็แช่ด่างทับทิม หล่อนแก้ตัว ชื่อฝนก็ดี จะได้คู่กับแม่ชุ่ม ฝนตกจนชุ่มยังไงล่ะ วรุณหน้าเจื่อนเพราะกระดาก ออกตัวว่า ชื่อฝนมันฟังแล้วไม่เพราะหูนี่จ๊ะ ชื่อวรุณมันเพราะกว่า มันก็เหมือนกินกับรับประทานหรือแดก อย่างนั้นแหละ พวกบ้านฉันเขาเรียกว่า เขาเรียกน้ำฝนว่าเยี่ยวเทวดาด้วยซ้ำไป ยายปิ่นกับผู้ช่วยสาวหัวเราะ พากันชอบใจในศัพท์ชนิดเปิดเผยนั้น เจ้าตัวยังจะจำว่ายังจะย้ำว่า อ้าว จริงๆนะ เขาเรียกเยี่ยวเทวดาจริงๆ ยายปิ่นเอาเสื้อเช็ดน้ำตา รู้แล้ว เชื่อแล้ว ไม่ต้องย้ำ ถ้าขึ้นไปบนตึกแล้วก็ อย่าไปพูดขี้พูดเยี่ยวนะ ท่านจะดุเอา ท่านเป็นคนเจ้าระเบียบ ผู้ดีเจี๊ยบทีเดียว เวลาฉันขึ้นไปหาท่าน ยังต้องนั่งพับเพียบตัวงองอ เอามือกอดกันไว้อย่างนี้เลย ยายปิ่นทำท่าเอามือถือทัพพีประสานกัน ทำตัวก้มๆให้ดูเป็นตัวอย่าง วรุณอมยิ้ม เพราะท่าทางที่ยายปิ่นแสดงนั้น ก็สะดุดตาพอใช้ และก่อนที่จะพูดอะไรกันอีก หญิงรับใช้คนหนึ่งก็เดินมาที่ประตูครัว บอกวรุณว่า คุณแววให้ไปหาแน่ วรุณยังไม่ทันตอบ ยายปิ่นก็ร้องว่า นึกแล้วไม่มีผิด ซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกเป่ง รางวัลเลขท้ายสามตัว แม่ชุ่มไปฟ้องใช่ไหมล่ะ แล้วแกหันมาบอกวรุณว่า ระวังหน่อยนะหนู แม่ชุ่ม แม่ชุ่ม ช่างของหวานน่ะ เขาเป็นคนโปรดของคุณแวว คุณแววเป็นญาติของท่าน ยายจะบอก ตาม้าตาเรือให้ วรุณลุกขึ้น ยิ้มตอบในไมตรีจิต ขอบใจจะยาย ที่อุตส่าห์บอก หนูมันเหมือนคนสิ้นคิดแล้ว อยู่หรือไปก็ไอ้เท่านั้นแหละ เมื่อวรุณเดินตามหญิงคนนั้นออกไปจากครัว ยายปิ่นก็ถึงกับระบายความในใจออกมาดังๆว่า เด็กคนนี้มันแปลกดี จัดจ้าน ปากกล้า ฉันชอบที่มันสอกกลับนางชุ่มจนวิ่งแจ้นขึ้นตึกไปทีเดียว เดี๋ยวก็รู้ว่าอยู่หรือไป ฉันอยากให้มันอยู่ นางชุ่มจะได้มีคนถอนพิษ ไม่งั้นมันพิษมากนัก ยายปิ่นว่า ท่าทางหน่วยก้านมันแปลกกว่าคนอื่น ถ้าจะเป็นลูกปลัดอำเภอจริงๆ คงไม่โกหก ขณะที่สองคนวิพากษ์วิจารณ์ทั้งดอกไม้และก้อนอิฐอยู่ในครัว วรุณก็ถูกนำมายังห้องส่วนตัวคุณแวว ขึ้นบันไดตึกชั้นล่างจากครัวเลี้ยวซ้าย คุณแววนั่งอยู่บนเสื่อจันทบูรกลางห้อง มีแม่ชุ่มนั่งหน้างำอยู่ปลายเสื่อด้านหนึ่ง พอเห็นวรุณถูกเรียกตัวเข้าไป หล่อนคอนขวับแล้วก็เมิน เข้ามา นั่งลงตรงนี้ คุณแววทำเสียงกระด้างอย่างไม่พอใจ อะไร มาถึงแป๊บ พอท่านเอ่ยปากรับไว้ให้อยู่ด้วย ไม่ทันถึงครึ่งชั่วโมง แกก็ระรานคนเก่าคนแก่เขาเชียวเหรอ ไปล่วงเกินแม่ชุ่มเขาทำไม ไม่อยากอยู่ ก็ไปสิ ไม่มีใครห้าม ดีกว่าอยู่แล้ว เป็นคนเกะกะ ตอแยคนที่เขาอยู่มาก่อน อย่างนี้ใช้ไม่ได้ ในขณะที่เดินตามขึ้นมาบนตึก วรุณเกิดความคิดใหม่ ทีแรกคิดว่าจะกลับไปบ้าน โดยให้เจ้าหน้าที่ช่วยอย่างที่พูดไว้แต่ต้น แต่จากคำพูดของยายปิ่น แสดงว่าแม่ชุ่มเป็นคนที่มีพิษสงแก่คนทั้งปวง ไม่มีใครชอบ เด็กกำพร้าเลยมุมานะว่าจะต้องอยู่ที่นี่ให้จงได้ เราจะต้องอยู่ให้ดีกว่าคุณสบาย วรุณบอกกับตัวเอง ก่อนจะตอบแววอย่างฉะฉานว่า เมื่อกี้หนูก็จะไป ไม่ใช่อยากจะอยู่ แต่คุณหญิงเจ้าของบ้านให้คนวิ่งไปตามตัวหนูกลับมาต่างหาก ทุกคนก็รู้เห็นแล้ว มองไปทางแม่ชุ่มอย่างเยาะๆคนเก่าคนแก่อายุมากกว่าหนู พอเห็นหนูเดินไป นี่ยังไม่ทันพักหายใจ ก็ดูถูกหนูเข้าก่อน ไม่เชื่อถามคนที่ชื่อถนอมสิคะ เขาว่านี่หรือคนอย่างคุณสบาย บ้านนอกคอกนาจะเอาอะไรมาทำได้ ไม่ใช่ บ้านนอกคอกนาจะเอามาทำอะไรได้ ไม่ได้แค่ละอองตีนของคุณสบาย ถูเลือนไปหรือเปล่าเราน่ะ อย่างนี้แล้วจะไม่ให้หนูว่าเอามั่ง ทำไมฉันพูดอย่างนั้นกับแก มันเป็นอะไรไป ชุ่มเถียง แกวิเศษมาจากไหน ฟังมันพูดสิคะคุณ หันมาฟ้องนางแววอีก วิเศษหรือไม่วิเศษ ฉันก็เป็นลูกเลี้ยงปลัดอำเภอ เรียนหนังสือมัธยมห้า ฉันไม่ล่วงเกินใช้คำหยาบ ดูถูกคนอื่นก่อน แต่มาดูถูกหนูก่อน หนูก็เล่นงานเอามั่งสิคะ คุณยาย หนูไม่กลัวหรอก อยู่หรือไม่อยู่ ไม่สำคัญ ถ้าหนูอยู่จะมาดูถูกหนูไม่ได้นะคะ หนูฟ้องคุณหญิงด้วย คอยดูสิ หนูไม่กลัวหรอก ความจริงย่อมเป็นความจริงเสมอ แล้วมองหน้าคล้ายจะบอกว่า คุณยายก็คุณยายเถอะ ทำนองนั้น คุณแววมองดูวรุณอย่างตะลึงตะไล เหมือนไม่เคยเห็น เด็กอะไร ปากชอดชอด พูดจาโอหังอย่างนี้มาแต่ก่อนเลย แม้กระนั้นคนเหล่านี้ก็มีใจลำเอียง ใครจะเข้าข้างเด็กปากกล้า ก็ต้องเข้าข้างผู้ใหญ่ไว้ก่อน ถึงจะรู้อยู่แก่ใจว่าคนของตัวผิดก็ยังทำขึงขังว่า แกน่ะปากกล้าเกินตัวเสียแล้ว คนที่พลัดถิ่นตกทุกข์ได้ยากมาให้ท่านอุปการะ ก็จำเป็นต้องทำตัวให้น่ารัก ให้เขาสงสารจึงจะถูก ไม่ใช่มาทำปากกล้า ตีสำนวนกับคนที่เขาเคยอยู่มาก่อน รู้ไหมล่ะ หันมาทางชุ่มบอกว่า ชุ่มก็เหมือนกัน เราเป็นคนเก่าคนแก่ ต้องต้อนรับเผื่อแผ่คนใหม่เขาสิ เขาจะเหมือนหรือไม่เหมือนคุณสบาย เราก็ไม่ควรไปประมาทเขาก่อน เขาเป็นลูกเลี้ยงปลัดอำเภอ เรียนมัธยมห้า รู้ไหมล่ะ ประโยคหลังสองประโยค สำเนียงเยาะเย้ยในตัว ทำให้วรุณช้ำใจยิ่งนัก ทำอะไร ทำอะไรค้างไว้ ก็ทำอะไรค้างไว้ ก็ลงไปทำเถอะ ชุ่มคอนวรุณขวับ บ่นเบาๆ ขณะเดินผ่านหลังวรุณไป แต่วรุณได้ยินถนัดว่า แหม ลูกเลี้ยงปลัดอำเภอ เรียนมัธยมห้า แต่ให้เขาหลอกเอาตัวมาได้ <laughs> สักวันเถอะ คงเจอกันอีก จบบทที่สี่